Wendy Roast Beef ก็อร่อยอยู่นะครับ Godzilla Square Hibiya Godiva Peninsula โตเกียวมิดทาวน์ฮิบิยะ แชนเตอร์ ทางเดิน ร้านอาหารเช้านี้อร่อยครับ บูเวต อยู่ที่โตเกียวมิดทาวน์ฮิบิยะ